ใจโลกนาถองค์ที่ 43 นะคะ ท่านผู้ชมองค์ที่ 43 อ่ะโอเคเดี๋ยวเราจุดธูปนะคะ นี่มีเทียนด้วยนี่จุดเทียนก่อน จุดเทียนแล้วก็จุดธูปนะคะ คนละ 9 ดอก 9 ดอกนะคะ
9 ดอก
มีไข่เสี่ยงโชคด้วย
นับ9 ดอกจะมาไข่นะ เก้ายัง
เก้าแล้วเก้า